กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่อง KAOถิรเดชนะครับ วันนี้นะครับก้าวก็จะมาให้ข่าวสารจากตัว จี ที เอ ตัวนี้นะครับ ก็คือยังไม่ให้เปิด ให้บริการเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือบางคนก็บอกว่ามันขึ้นหน้านี้นะครับ ขึ้นให้ติดตั้งนะครับ ยังยังเขายังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ ก็คือ ก็คือคือตอนนี้เขากดเข้าไปหนึ่งครั้งจะกดรับทราบนะครับ แล้วก็ กด นี่นะครับ เราลงทะเบียนล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าถ้าใคร ถ้าใครอยากจะลงทะเบียนล่วงหน้าอยากเล่นเกมนี้นะครับ ก็รอไปก่อนนะครับ รอรอให้เขาแบบ แป๊บหนึ่งนะครับ รอรอไปเลยนะครับนะ ถ้าลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยมันก็แจ้ง เดี๋ยวตัวตัวตัวแอปตัวตัว Play Store มันจะแจ้งเตือนเองนะครับนะ เขาจะแจ้งเตือนเองนะครับนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ก้าวทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ วันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอกดลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อ กดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็ ถ้าใครอยากเล่นค่ายอันนี้น่าจะมาค่ายใหญ่ด้วยนะครับนะอันนี้ยังไม่ได้เปิดแบบ ผมเพิ่งได้ข่าวจากช่อง YouTube อื่นเนี่ยครับ ก็เลยมาเปิดก็เลยมาเพิ่งได้ข่าวมานะครับ ไม่ได้ข่าวมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากใครอยากลงลงทะเบียนล่วงหน้าก็เลยรีบลงเลยนะครับ เดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนะครับ ลิงก์นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมก็สวัสดีครับ